เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 การเข้าพรรษาก็ จะครบ1 เดือนแล้ว วันพรุ่งนี้ก็ครบ1 เดือน วันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ แป๊บเดียว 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 ในหลักสูตรคณะศาสมาธิรุ่นที่1 ทำดี 101 วัน บูชาแม่พ่อ สานต่อปณิธานท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ก็ผ่านมาแล้ว 12-13 วันแล้ว ท่านทั้งหลาย ท่านใดยังไม่ได้สมัคร ก็รีบสมัครนะ โอกาสที่เราจะได้สร้างความดีให้แก่คุณพ่อคุณแม่ มันมีอยู่ไม่มากเท่าไหร่ คำว่ามีอยู่ไม่มาก ทุกวันเราก็ได้ดูแลพ่อแม่อยู่แล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งที่ จะทำให้เราได้เพิ่มขึ้น เรามีสวดมนต์ เรามีนั่งสมาธิ เรามีแผ่เมตตา และก็ฟังธรรมบรรยาย อันนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเราก็ทำได้ตอนเช้า ตอนเย็นด้วย อันนี้จะเป็นกรณีพิเศษ และตอนเช้าๆตื่นมาแล้วก็เดินจงกรมก็ได้ เราทำทุกอย่างเนี่ย ให้คิดว่าเราบูชาบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ของเรา ส่วนอาตมานี่ก็บูชาคุณพ่อคุณแม่ด้วย และก็เน้นไปที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมด้วย การที่เราได้ทำอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะ สร้าง บุญกุศลอุทิศให้แก่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยัง แล้วก็ พ่อแม่ของเรา บางคนยังมีชีวิตอยู่ บางคนก็ล่วงลับไปแล้ว ทีนี้การสร้างความดี เราก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายนี่เผื่อแผ่ให้แก่คนอื่นด้วย ก็คือสามารถที่จะแนะนำคนอื่นมาร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ การได้แนะนำใครสักคนหนึ่งให้เขาได้มาร่วมสวดมนต์ มันเป็นบุญของเรา เรียกว่าสร้างเมตตาบารมี บุคคลที่ได้มาสวดมนต์กับเรา โอ้ เขาก็ได้สร้างบุญกุศลให้แก่เขา จิตสำนึกของเขาก็จะพูดว่าโอ้ถ้าไม่ได้คนแนะนำเนี่ยเราคงไม่รู้ ก็ต้องขอบคุณบุคคลที่แนะนำเราด้วย อย่างนี้เรียกว่าเราสร้างเครือข่ายโยงใยกัน ให้มาสร้างความดี เพราะฉะนั้นหลักสูตรคณะศาสมาธินี้เป็นหลักสูตร ทำสมาธิโยงใยทั่วไทยทั่วโลก ถ้าหากว่าเราทำได้ มันจะเป็นการสร้างเครือข่ายการทำสมาธิ แผ่ขยายไปทั่วประเทศไทยและก็โยงใยไปถึงทั่วโลกด้วย อันนี้จะเป็นการสร้างเครือข่ายแห่งพลังจิตบวกหรือพลังจิตขาว นอกจากนี้เรายังแผ่เมตตาให้แก่ ผู้ที่เป็นกายทิพย์ อย่างที่พากล่าวว่าขอบุญกุศลนี้แผ่ให้แก่ท้าวสกเทวราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระสยามเทวาธิราช เรายังเผื่อแผ่ให้แก่ผู้ที่มีกายทิพย์ผู้มี บุญญานุภาพอยู่แล้วส่งให้ท่านมากยิ่งขึ้น จะได้ช่วยปกป้อง เรียกว่าโลกบาลคือมหาราชทั้งสี่เนี่ย จะได้มาคุ้มครองโลกของเรา เจาะจงมาที่ประเทศไทยด้วยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วก็ท้าวสกัดเทวราช ให้ท่านมีพลานุภาพยิ่งใหญ่ แล้วก็ช่วย สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้อันตรธานหายไปจากประเทศไทยของเรา อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดี เพราะฉะนั้นการที่เรามาสร้างเครือข่ายคณะสาสมาธิรุ่นที่หนึ่งเนี่ย เรียกว่าทำดี101วัน บูชาแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล คือได้ ครูบาอาจารย์ด้วย และก็คุณพ่อคุณแม่ของเราด้วย เพราะฉะนั้น101วันนี่ที่เราทำได้เนี่ยมันเป็นมหกรรมอันยิ่งใหญ่ มันเป็นการสร้างความดีอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเรามาสร้างมหกรรมในชีวิตของเราเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิต เราก็จะได้ภาคภูมิใจว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ของเรานี่สุดความสามารถของเรา และการอย่างปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือให้วัตถุสิ่งของให้อาหารให้ข้าวให้น้ำ ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้ที่อยู่อาศัยมันก็เป็นบุญอยู่แล้ว ทีนี้ปฏิบัติบูชาทีนี้ปฏิบัติบูชาก็คือการสวดมนต์การเดินจงกรมการนั่งสมาธิ การทำตามคำแนะนำพร่ำสอนของคุณพ่อคุณแม่ และก็ของศาสนาคือ พระพุทธเจ้าได้แนะนำเรา โดยเฉพาะเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังได้แนะนำเรา บัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอเชิญทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะได้ สวดมนต์วันนี้ผู้ที่จะนำสวดมนต์ก็คือท่านพระอาจารย์โกศินทร์ปัญญาวุฒิโก ซึ่งอยู่เบื้องหลังของการถ่ายทำ หรือว่าอยู่เบื้องหลัง ของการ ถ่ายทอด ทางเฟซทาง YouTube แล้วก็ทาง ซูมด้วย วันนี้จะนิมนต์ท่านนำสวดบทพลจักรรัตนสูตรขอนิมนต์ครับ โอ้ โอ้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  วันนี้ มีความสุขมากๆปลื้มใจมากๆเบิกบานใจมากๆ ท่านทั้งหลายได้ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองและก็เพื่อนญาติพี่น้อง ต่างก็ชักชวนกันมาสวดมนต์ หรือมาร่วมคณสาสมาธิครั้งที่หนึ่งณวัดเทพเจติยาจารย์ ทำดี101 วัน บูชาแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล การที่เราทำอย่างนี้ บ่งบอกว่าเราเป็นศิษย์ที่ดี เราเป็นลูกที่ดี กตัญญูกตเวทิตานั้น เป็นคุณธรรมที่ควรจะสร้างขึ้นให้แก่ตัวเอง เมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ของคนดี เมื่อท่านทั้งหลาย มีคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นที่รักของเราที่เป็นที่บูชาของเรา แม้ท่านมีชีวิตอยู่เราก็เคารพรักท่าน สนับสนุนท่านทุกอย่างช่วยเหลือการงาน เราก็ถือว่าเป็นลูกที่ดี เรามีครูบาอาจารย์เช่นเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนี่ ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในทางธรรม ท่านก็ สร้างบำเพ็ญประโยชน์มากมายให้แก่พุทธศาสนาและก็ให้แก่ชาวโลก เปิดสอนสมาธิทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ นี่คือท่านมาต่อยอด สร้างความดีให้แก่ชาวโลก วันนี้มาพูดถึงเรื่องปุเพจกตปุญญาตา คือบุคคลผู้ได้สั่งสมบุญกุศลไว้แล้วในอดีตชาติ แล้วก็มาต่อยอดในปัจจุบันนี้ การที่บุคคลเกิดมาหล่อมาสวยการที่บุคคลเกิดมาร่ำรวยการที่บุคคลเกิดมาสติปัญญาดีนั่นแหละคือเขาได้สั่งสมบุญกุศลมามากแล้ว จึงส่งผลให้ในปัจจุบันนี้ แล้วมาย้อนดูพวกเราที่เกิดมาแล้วทำไมไม่เป็นอย่างนั้น นั่นเพราะว่าบุญกุศลที่เราสร้างมานั้นไม่มากพอ มันได้เท่านี้ แต่เราจะสามารถทำต่อไปได้เรียกว่ามาต่อยอด ทานามัยยังไม่ทำก็ทำเพิ่มมากขึ้นศีลมัยยังไม่ปฏิบัติก็ปฏิบัติมากขึ้นภาวนามัยยังไม่สวดมนต์ยังไม่นั่งสมาธิก็เพิ่มมากขึ้น นี่คือปุเพจกตะบุญจตา แบ่งคนให้เกิดมาหล่อมาสวยแบ่งคนให้เกิดมาสติปัญญาดีแบ่งคนให้เกิดมาร่ำรวยต่างกัน ใครเล่าอยากจะเกิดมาโง่ใครเล่าอยากเกิดมาจนใครเล่าอยากเกิดมาขี้เหร่และคนขี้เหร่ก็มีคนพิการก็มีนั่นเพราะอะไร ก็เพราะว่าบุญกุศลต่างคนต่างสร้างจึงแบ่งคนให้ต่างกัน ท่านทั้งหลายรู้ไหม หลวงพ่อของเราเนี่ย หรือเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ย ท่านเกิดมาในตระกูลก็ดีเรียกว่าเป็นตระกูลท่านขุน เกิดมาก็อุดมสมบูรณ์สติปัญญาของท่านก็ล้ำเลิศ และครั้งหนึ่งที่ท่านไปขายแตงโมท่านไปขายแตงโม แตงโมก็ ท่านก็เลย เอาเงินปกติได้10 สตังค์ ได้10 สตังค์ ไปขายได้10 สตังค์ท่านก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่กงมาอย่างมากอยากจะทำบุญ ก็เลย พูดภาษาปัจจุบันก็เรียกว่ายักยอกก็ได้ ยักยอกเอามา2 สตังค์มันก็ได้แค่ ก็เหลือไป8 สตังค์ ปกติจะให้แม่ให้พ่อใน10 สตังค์ทุกวันทุกวันทีนี้ท่านอยากจะทำบุญทำยังไงถึงจะได้เงินไปขอพ่อพ่อก็ไม่ให้ขอแม่แม่ก็ไม่ให้ ท่านก็เลยคิดว่าเราไปหาบแตงโมไปขายทุกวันทุกวันเนี่ย มันต้องคิดค่าหาบมั่งสิ ท่านก็เลยเอาไว้2 สตังค์ ทีนี้ พอเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เอ้ามันหายไปไหนอีก2 สตังค์น่ะเอามาขายได้เท่านี้ท่านก็บอกเนี่ยขายได้เท่านี้ หลายครั้งหลายหนก็ได้8 สตังค์8 สตังค์ทุกวัน พ่อแม่ก็สงสัยเอ๊ะ มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ ก็เลยให้พี่ชาย ไปใช้โมโนไปขายด้วย ใช้โมโนที่เขาบุไปขายพอไปนั่งขายนะนั่งขายทั้งวันก็ไม่มีคนมาซื้อ นั่งอยู่นั่นน่ะ นั่งขายก็ไม่มีคนมาซื้อ ในที่สุดมาซื้อสักคนสองคนแตงโมก็เป็นหาบอ่ะ ทีนี้ หลวงพ่อของเราก็บอกว่าไปแกไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวฉันจะขายเอง หลวงพ่อมาขายแป๊บเดียว1 ชั่วโมงขายหมด นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร บุญกุศลต่างหากเล่าท่านได้ให้ทานมามากมาย ท่านให้ทานมามากมาย และขณะ ท่านขายเนี่ยแป๊บเดียวหมด ท่านก็เลย เอาเงินอีก2 สตางค์เก็บไว้ ก็ให้8 สตางค์ให้พี่ชายดูนี่มันได้8 สตางค์ ก็กลับมาบ้านก็จะให้พี่ชายตามไปขายอีกก็เหมือนเดิมอีกพี่ชายไปนั่งขายทั้งวันก็ไม่ขายไม่ออก พอท่านขายปั๊บไม่เกิน3 ชั่วโมงหมด ทั้งหาบหมดทั้งหาบท่านก็เอาไว้อีกพอได้10 สตางค์เท่านั้นแหละท่านก็บอกพ่อบอกแม่ว่า ผมเนี่ย เอาเงินค่าหาบ วันละ2 สตางค์นั่นน่ะสินั่นน่ะสิมีหน้ามันหายไปไหน แกจะเอาไปทำอะไรอ่ะ ผมจะไปซื้อผ้ามาถวายหลวงปู่ผมจะทำกองผ้าป่าถวายหลวงปู่ ทีนี้ พ่อของท่านก็ดีแล้วพ่อจะได้อนุโมทนาด้วยบุญด้วยท่านก็ได้บอกวิธีให้บอกวิธียังไงก็คือให้ เวลา ทำผ้าป่านี่นะ ให้ท่านไปบิณฑบาตแล้วก็เอาประทัดไปด้วย เวลาท่านเดินไปขึ้นไปกุฏิก็จุดประทัดปัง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 นั่นน่ะหลวงปู่ก็มาตกใจ ประทัดมันดังมาก จะทำอะไรวิริยังทำอะไรเนี่ยผมเอาผ้าป่ามาถวายครับ ผ้าจีวรมัดผ้าสมัยก่อนมันหายากซื้อผ้ามาเราอยากได้ผ้าสมใจแล้วท่านก็ปลื้มใจดีใจนี่คือมาต่อยอด และหนึ่งที่หลวงพ่อของเราโดนเสี่ยงทายใช่ไหม หลวงปู่มั่นบอกว่า วิริยังถ้าแกมีบุญ วันนี้ต้องมีคนมาถวายผ้าจะตัดเป็นผ้าสังฆาติให้แกถ้าแกไม่มีบุญก็แล้วไป ปรากฏว่า มีโยมเอาผ้ามาถวายอ่ะ มีโยมผ้ามาถวายแล้วก็หลวงพ่อก็ได้ทำเป็นผ้าสังฆาติสำเร็จนี่คืออะไรในประวัติหลวงพ่อมีไปอ่านดู นี่คือปุเพจกตปุญญาตาบุญที่ท่านสั่งสมไว้นั่นน่ะ มันทำให้ง่ายทำอะไรก็ง่ายท่านสร้างเจดีย์ก็ใหญ่โตมโหฬารสร้างพระหยกมันทำได้ง่ายๆเสมอไหร่เจดีย์แล้วก็พระหยกอันยิ่งใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เหมือนหลวงพ่อ ไปสร้างเจดีย์ที่วัดผือน้องวัดป่าน้องผือนาในก็แค่ปีเดียวก็สำเร็จแล้ว ทีนี้ท่านมาสร้างเจดีย์ที่ วัดศรีรัตนธรรมารามอีกทั้งโบสถ์ทั้งเจดีย์ก็ใช้ทุนเป็นประมาณพันล้าน เกือบเสร็จแล้ว นี่คือบุญกุศลท่านสร้างอะไรก็สำเร็จสร้างอะไรก็สำเร็จเพราะฉะนั้นเรามาสร้างบุญกุศลไว้ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย มาสร้างบุญกุศลมันจะได้เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีของเราเรียกว่าทานศีลภาวนา ทานก็ทำให้มันครบศีลก็รักษาศีลภาวนาก็สวดมนต์นั่งสมาธิเหล่านี้ มันก็จะเกิดมาครบ คำว่าครบก็คือได้มนุษย์สมบัติ ก็คือมีร่างกายหล่อสวยได้สวรรค์สมบัติก็คือมีความร่ำรวยได้นิพพานสมบัติคือเกิดสติปัญญาเพราะฉะนั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้